จบสุดที่ 200 เป็นการเปิดสวิตช์แบบใช้ปุ่มกดน่าจะเป็นคันเดียวในบ้านเรา สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับผมลุง SBK ครับ ก็วันนี้มาพบกับ BMW นะครับ S1000RR นะครับปี 2020 คันนี้เป็นรถของเพื่อนคนจีนนะครับชื่อแดนนี่ คันนี้เคยแฟลชจูนไปแล้วนะครับตั้งแต่ออก รถจากศูนย์มาอาทิตย์แรกๆตอนแรกเลยอ่ะคือได้ 204.5 แรงม้านะครับ แดนนี่เนี่ยก็เอารถมาแฟลชเพิ่มนะครับอันนี้เป็นการแฟลชจูนครั้งที่2นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เราใส่อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เพิ่ม performance เข้าไปนะครับก็คือมีกรองอากาศมีหัวเทียน racing นะครับแล้วก็มีน้ำมันเครื่องตัวท็อปแล้วก็มาทำการแก้ไฟล์เล็กๆน้อยๆนะ จบสุดที่ 211 แรงม้านะครับ torque 103 นิวตันเมตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับของรถ S1000RR ปี 2020 เจ้าของ happy แน่นอน สวยแรงเนียน สำหรับ S1000RR คันนี้นะครับ เป็นชุดสวิตช์กุญแจที่แตกต่างจาก S1000RR Push Ignition ตัวนี้ครับ เป็นการเปิดสวิตช์แบบใช้ปุ่มกดทาง SBK เราเนี่ยเป็นคนติดตั้งให้กับคุณแดนนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นคันเดียวในบ้านเรา SBK พระราม 5 สวัสดีครับ